สวัสดีจ้ามาดูบนอีกสูตร ง่ายๆ ไม่ได้บวกได้ลบ <laughs> เอาหลักหน่วยเดินเต็ม เรามาดูกันก่อนค่ะ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะคำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการ คำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย มาดูกันเลย ประจำวันที่1/12/66 บน เราจะใช้สองงวดทำสองงวดเนาะ4 4 6ล่างมาที่4 4เราจะใช้6 7 8 9 0 1 2 3 4 5มาจับคู่ก็คือ59 50 51 49 40 41เข้าง่ายๆ เข้าง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ ทำง่ายๆเข้าง่ายๆ ต่อมาก็คือ9 5 1ล่างมาที่6 3เหมือนเดิมใช้ที่เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ตัวนี้มันไม่มา5 6 9 0 1 4 5 6 9 0 1 4 เอาแต้ม สีแห้งค่อยแต้ม เพราะว่า เห็นไหมแต่นี้มันยังตูดไปอีกอยู่ ยังมีรอยดำอยู่ จับคู่ก็คือ 60 61 64 90 91 94 จะประมาณนี้ ต่อมาก็คือเลขที่ออกก็คือ 9 9 0 ล่างไปที่ 1 4 เหมือนเดิมเราจะใช้เลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 ไม่มีตัดค่ะ ตัดออกไป 4 5 8 9 0 3 จับคู่ก็คือ 50 50 53 59 80 83 89 จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้หลักร้อยของเราเอาสูตรง่ายๆคือ0 1 2 3 4 6 0 8 3 4 8 3 6 8 3ใครชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นด้วยจ้า หลักร้อยอีกอย่างก็คือ0 3 6 1 9คงจะไม่มาอีกหลักร้อยเนาะ หลักร้อยมันชนกันที่เลข0กับเลข6หลักร้อยชน2ตัว0กับ6มันจะมาไหมงวดที่แล้วมันไม่ชนเลยไม่ชนเลยแต่9ก็มาอยู่แต่มันไม่ชน มันชนมาที่ แล้วก็1369เนาะ0369ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ จะประมาณนี้ชอบตัวนี้มากที่สุดแต่มันไม่มีขายแล้ว83เขาว่ามันดังมันดังได้ไง <laughs> เนาะ แทบไม่น่าเชื่อ แทบไม่น่าเชื่อ83ไม่มี038ก็ไม่มีได้8313เป็นเลขล่าง ซื้อ18ล่างไปที่18บนไปที่38 83ไม่มีมันหมด38ดังมาก แต่มันไปดังมันจะไม่ออก28เลย เนาะ แต่ก็โชคดีได้812ใบ 38 83 12 18 28 38 ชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูคำเตือนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า